นี่ วันที่สี่พฤษภาคมสองห้าหกสาม นกกระจาบ ทำรัง ที่บ้านแม่
มันนึกว่าตอนเย็นเปล่าวะ
ร้องกันเจียวเลย
ก็อากาศแบบนี้มันนึกว่าตอนเย็นเปล่าวะ
ใช่เลยนี่กำลังทำรังนี่เห็นเปล่าเห็นเปล่าเนี่ยกำลังทำรังนั่น
ออกไปเจียวจ้าวเลยอ่ะ เฮ้ยนัดอยู่ข้างบนที่
<laughs> นี่เต็มเลยนี่
เห็นไหม เห็นไหมไปเอามาทำอ่ะ
นี่ นี่เต็มเลยนี่บนหัวผมเนี่ย
นี่ก็จับปลาตรงนี้เนี่ย
นี่ นกกระจาบตัวเหลืองๆนะ
แต่ว่าแสงมันขึ้นแล้วมันเย็นนะนอนดีดี
ทำรังเต็มเลยนู่นนู่นต้นหนึ่ง
เนี่ยทำรังอีกแล้ว
สามต้นนู่น นี่ตรงนี้ต้นหนึ่งนี่
มันสอดไปสอดมานู่น
<laughs> นี่ นี่นี่เห็นป่ะ มันทำรังกันใหญ่แล้วเนี่ย มันไม่ได้ทำรังเดียวนี่หว่ามันทำหลายรัง
เฮ้ยเลยนี่นี่นี่นู่นรังเก่ามาสารใหม่นู่นบานเลย
โน่นโน่นสารใหม่นู่น
นัดมาฝั่งนี้นี่
นี่
บานเลยอ่ะ
นู่นเต็มเลยนู่นฝั่งโน้นนู่น
นี่นัดอ่ะ สวยอ่ะดู
แต่ห้ามเก็บนะเก็บไปขายผิดกฎหมายนะ
นี่มันร่วง
เก็บไปขายไม่ได้นะผิดกฎหมายนะ สัตว์สงวนนะ
มันเก่งมากที่มันทำรังนี่นี่นี่ตัวมันเหลืองเห็นไหม
เดี๋ยวนี้ที่ราชนิยมเนี่ยเต็มเลย
เนี่ยตัวมันเหลืองเห็นไหม
นี่ปลาหมอตกคักนี่จับตรงนี้ นี่มันปลูกมะละกอกินใบนี่บอกให้มันตัดออกมันไม่เชื่อ นี่ออกลูกที่ไหนแล้วนะไอ้ดูเดี๋ยว
เหยียด
ไม่ออกเลยเนี่ยออกลูกที่ไหนนะขนาดต้นห่างๆเนี่ยปกติต้นขนาดนี้มันออกดอกเต็มแล้ว
ออกต้นเดียวริมนู้น
มันไม่ออกหรอกแต่มันก็ร่วง ไม่เชื่อปลูกไว้ได้แน่นเอียดเลยปลูกกินใบ
เสียดาย
คนเลี้ยงแม่ เนี่ยรังนกกระจาบนะ
เยอะมากอะเนาะ
เยอะมากเลยเป็นร้อยๆเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวตัวมันนี่เห็นว่ามันกำลังทำนี่ นกกระจาบนู่นมันเอาหญ้ามาทำรัง
ย่ามันสอดไปสอดมา
เก่งด้วย ที่บ้านแม่นะล่านิยมนนทบุรี จะกลับกรุงเทพแล้ว สี่พฤษภาคมสองห้าหก สาม หัวสองหัวสอง ถ่ายสามร้อยหกสิบห้าองศาเฮ้ยไม่ใช่ดิ สามร้อยหกสิบ หมุนรอบตัว ถ่ายรังนกกระจาบ อืมเต็มเลยนี่ เห็นว่า เนี่ยตัวมันกระโดดกันใหญ่แล้ว นั่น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 ลูกมันเนี่ยลูกมันเนี่ยเนี่ยลูกมันเนี่ย ยังบินไม่เก่งเนี่ยลูกมันเนี่ย ลูกมันกระโดดออกมาแล้ว รังเก่าๆลูกมันจะอยู่